ต้าบาร์เบอร์
สวัสดีครับพี่น้อง barber และชาว YouTube ทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาจัดอันดับ สี่ อันดับกรรไกรที่ช่างตัดผมนิยมใช้กันมากที่สุดนะครับผมและราคาไม่ถึงพันนะครับแต่คุณภาพเกินราคานะครับผมว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับหรือถ้ากำลังที่จะเรียนตัดผมเนี่ยจะใช้แบบไหนดีนะครับผมและเรามาดูอันดับที่สี่กันก่อนเลยนะครับผมอันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือกรรไกร Freelender นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับที่ราคาไม่เกินพันนะครับผมดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Freelender แบบนี้นะครับผมนี่นะครับตัวนี้ราคาก็อยู่ที่แปดร้อยสามสิบบาทนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งกรรไกรตัดและกรรไกรซอยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหกนิ้วนะครับอันนี้มือก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่เราตัดนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าพอดีมือขนาดหกนิ้วนะครับเป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกรรไกรนะครับผมกรรไกรซอยนะครับก็เป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหกนิ้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประทับตราของ Freelender นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาซอยด้วยผมจริงกันดูนะครับเพื่อนว่าจะเป็นยังไงครับ ก็คือตัดดีมากเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ Freelender นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับมาทดลองกรรไกรซอยของ Freelender กันดูนะครับ อันนี้ก็จะ คมดีมากเลยเพื่อนคมดีมากๆเลยนะครับผมใครที่นำไปตัดผมเองนะครับที่บ้านนะครับหรือว่านำไปเรียนตัดผมนะครับไม่อยากซื้อแพงๆนะครับก็สามารถซื้อแบบ Freelender นะครับตัวนี้เนี่ยไปใช้ก่อนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตัดได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมอันดับที่สามนะครับกรรไกรนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Wing นะครับผมนี่นะครับคู่นี้นะครับผม อันนี้เป็น Wing เป็นชื่อของแบรนด์นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าช่างใช้เยอะมากนะครับผมนี่นะครับ โลโก้ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับผมทำมาได้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็ปุ่มคล้องก็จะอยู่ วงกลมในลักษณะนี้นะครับด้วยนะ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม และนี่นะครับกรรไกรตัดนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นหกนิ้วนะครับเพื่อนนะนี่นะครับผม ไม่ได้ฝืดมากนะครับกำลังดีนะครับตรงนี้นะครับ และสำหรับเจ้าตัวกรรไกร Wing ตัวนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ถึงพันนะครับแต่คุณภาพค่อนข้างที่จะเกินราคานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการซอยด้วยกรรไกร Wing กันครับว่าจะคมขนาดไหนนะครับ โอ้คมดีมากนะครับ นี่คือตัดแบบเร็วนะครับเพื่อนนะ ดีนะครับให้รู้สึก feeling เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวดูเจ้าตัวฟันปลาบ้างนะครับว่าดึงไหมนะครับ ฟันปลาก็ไม่ดึงนะครับผมอันนี้ไม่ดึงปลายเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ถือว่า feeling เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ feeling เนี่ยคือคมดีมากๆเลยนะครับเพื่อนเรามาดูอันดับที่สองกันบ้างนะครับผมอันดับที่สองเนี่ยผมขอยกให้กับนี่นะครับผมของโทนี่นะครับอันนี้เขาก็ดังอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกรรไกรซอยกันบ้างนะครับเห็นไหมกรรไกรซอยก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อเหล็กเนี่ยคุณภาพดีนะครับเห็นไหม รสสัมผัสในการจับก็ถือว่า ดีนะครับผมมาตรฐานนะครับ แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีนะครับเป็นโลโก้นะครับ ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีโลโก้นะครับของ Toni and Guy นะครับเพื่อนนะ วันนี้ก็จะมีที่รองนิ้วด้วยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นกรรไกรตัดที่สวยงามแบบนี้นะครับเพื่อนนะนี่นะครับ feeling เนี่ยค่อนข้างดีนะครับเนื้อเหล็กเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับ Toni and Guy ถือว่าคนก็ใช้เยอะมากๆเลยนะเพื่อนนะก็ถือว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็อยู่ในอันดับสองไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง test ความคมกันบ้างนะ ว่ามีดึงผมไหมนะครับเวลาที่เรา ตัดแบบเร็วๆมากๆนะครับเราจะเอาแค่นิดเดียวนะครับเราจะเอาแค่ตรงปลายพอนะครับ เราจะมาดู feeling นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม feeling ของเขานะครับ เฮ้ย feeling ดีมากอ่ะ โอ้โห คือฉึบมากครับฉึบมากอุ้ย โอ้โห ตัดไปเสียวไหมครับเสียวมือขาดไปด้วยนะครับเพื่อนอุ้ย feeling ดีมาก โอ้ ยอมใจเขาเลยนะส่วนตัวผมเนี่ยข้อที่ใช้ของโทนี่นะผมต้องบอกตรงๆนะอันนี้เราก็มาจัดอันดับตามที่ช่างนะนิยมใช้กันจริงๆนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ายังไม่เคยใช้ของ Toni and Guy เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับดู feeling นะครับในการตัดของเจ้าตัว Toni and Guy ที่เป็นกรรไกรฟันปลาบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะลองตัดแบบดึงดูนะครับผม โอ้ก็โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ ดีอยู่นะครับผม อู้ดีเลยนะครับดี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 ครับ ตัดดีนะครับตัดดี ตัดดีครับตัดดีโอเคเลยนะครับต่อมาเราจะมาดูในอันดับที่หนึ่งเนี่ยครับผมเพื่อนๆเดากันถูกไหมครับว่าอันดับที่หนึ่งจะเป็นรุ่นอะไรนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือจากัวนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมดูรูปทรงนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับก็ดูคล้ายๆนะครับกับโทนี่นะครับ อันนี้ในลักษณะของความยาวอยู่ที่หกนิ้วเหมือนกันเลยนะเพื่อนนะอันนี้นะครับผม ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเนื้อเหล็กนะครับก็จะ เป็นเหล็กที่คุณภาพค่อนข้างดีนะเพื่อนนะ นี่นะครับผม และตรงนี้นะครับก็จะมี โลโก้นะครับของจากัวด้วยนะครับเพื่อนนะ ดีนะครับ สวยงามนะครับงานค่อนข้างดีเนี้ยบเก็บดีครับเก็บเนี้ยบมากครับผม นี่นะครับ ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะครับช่างเนี่ยใช้กันเยอะสุดๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผมเนี่ยก็ยังต้องใช้นะครับสำหรับของรุ่นของจากัวนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่มีที่รองนิ้วด้วยแล้วก็ของจากัวเนี่ยก็ถือว่าใช้กันเยอะมากๆเลยนะเพื่อนนะครับ ดูการ เก็บงานนะครับของจากัวก็ถือว่ามาตรฐานที่ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ความคมกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะมาลอง test ความคมของจากัวดูนะครับ ปึ๊บนะครับผม เอาแบบอ่าเร็วๆเลยนะครับ โอ้ โอ้ โหของจากัวเนี่ยมีความคมตรงปลายจะมีความคมกว่าของ TONI&guy นะครับผมไม่แปลกใจเลยนะครับที่อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ใช้นะครับของจากัวนะครับผมถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราจะมาดูในรสสัมผัสในการตัดของเจ้าตัว กรรไกรซอยกันบ้างนะครับผมว่าจะมีการดึงปลายไหมนะครับ โอ้ได้อยู่นะครับเพื่อนได้อยู่ ไม่มีการดึงปลายนะครับ ได้อยู่นะครับอันดับหนึ่งถูกต้องแล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับเจ้าตัวกรรไกรที่ราคาไม่ถึงพันนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมของช่างตัดผมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้กับต้าบาร์เบอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ